สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ณตอนนี้นั้นเพื่อนอยู่แถวโซนประมาณ 56,000 เหรียญ 57,000 เหรียญสวิงอยู่ในกรอบ ยังไม่ได้มีการเลือกทางใน time frame day อะไรให้เห็นชัดเจนในเรื่องการ break high ยก high ยก low อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันในฝั่งเทคนิคนะ แต่สิ่งที่อยากจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องการดราม่าของตัว price ราคาที่ Michael Saylor MicroStrategy ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC ล่าสุดนะครับว่า Target ที่เขามอง Bitcoin เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปแถวโซนประมาณ 13 ล้านเหรียญต่อ1 Bitcoin นะซึ่งมีการดราม่าใน Reddit ใน Twitter ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะพูดคุยกันถึงความน่าจะเป็นถึงการ compare ว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นไปแถวประมาณนั้นเนี่ยมันมีการปรับขึ้นไปประมาณ 300 กว่า x เนี่ยมีความน่าจะเป็นขนาดไหนนะครับรวมถึงนะครับสิ่งที่น่าจับตาคืนนี้ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อนั้นเพื่อนที่จะมีการประกาศตอนช่วงทุ่มครึ่งนะครับมารอดูกันว่าเฮ้ยจะมีผลยังไงกับตลาดบ้างนะครับแล้วก็จะส่งผลกับเรื่องการตัดสินใจในฝั่งของเฟดที่จะมีการปรับลดดอกอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นนะครับภาพรวมตอนนี้เรามองกันอย่างไรดูคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจกับทีมงานของเรานะครับ แล้วใครเข้าไปคุยกันต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเซิร์ฟเวอร์ supporter ของเรานะครับมีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต action การเทรดแบบ real time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับรวมถึงคลิปความรู้พิเศษที่เราทยอยอัพขึ้นมาเรื่อยๆให้กับเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ snowball การ short เพื่อ lock value ใน part ของ Elliott Wave นะครับที่เรามีประมาณ 6-7 part นะครับที่กำลังทยอยอัปเดตขึ้นมาอยู่ ก็สามารถไปตามดูย้อนหลังกันได้นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมตลาดนะครับตอนนี้อยู่ในโซนความกลัวอยู่นะ 37 แต่ถ้าดูจากสีเนี่ยมันเริ่มเหลืองๆแล้วนะครับถ้ามีการกระชากขึ้นมาชุดหนึ่งอาจจะกลับมาอยู่ในโซนกลางละโซน neutral หรือว่าโซนที่ตลาดปกติอะมีความลังเลปกติในฝั่งความโลภความกลัวก็สมดุลอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีการกระชากขึ้นมาไหมนะครับซึ่งถ้าเกิดมาเจาะในฝั่งของ altcoin เพื่อน altcoin ตอนนี้ก็มีการสลับตัวการเล่นกันอยู่นะครับ EOS ลบไป 1% AR ลบไป 5% SUI นะลบไป 5% ตัวที่กลับมาบวกวันสองวันนี้ก็จะมี ICP ขึ้นมา 11% นะครับ INJ 7% นะวิบลบไป 3% นะครับเดี๋ยวจะมาเจาะกัน คราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวเลข CPI เงินเฟ้อคืนนี้ที่จะมีการประกาศตอนช่วงทุ่มครึ่งนะเพื่อนก็ forecast ไว้ที่ 2.5 ครั้งที่แล้ว previous นะครับ 2.9 นะครับ ซึ่ง drop ลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ Fed target ไว้แถวโซน 2 นี่แหละ 2%นี่แหละ ซึ่งอีกนิดเดียวไม่น่าเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่มันแบบเหนือความคาดหมายไหม ถ้าทุ่มครึ่งเปิดมาตัวเลขพุ่งขึ้นไปเนี่ย โอ้โห อาจจะทำให้เอฟเฟกของการเรียกว่าโพของการลดดอกของเขาเนี่ยอาจจะมีการขยับเกิดขึ้นได้ ซึ่งตรงนี้ก็ 73% ลดมาที่ 5 กับ 5.25 นะครับแล้วก็ 27% เนี่ย 475 หรือว่า 5% นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันอีกประมาณ 7 วัน CPI คืนนี้นะครับแล้วก็อีก 7 วันเฟดก็จะมีการประกาศเรื่องการลดดอกแล้วนะครับซึ่งคิดว่ารอบนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าน่าจะลดอยู่แล้วนะครับแต่ลดมากลดน้อยก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับในฝั่งของ ตัวเลขของการปรับดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ 5.5 นะครับล่าสุดอัปเดตนิดนึงนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกัน ในฝั่งของการดราม่าล่าสุดนะครับก็คือตัว MicroStrategy Michael Saylor นะครับได้มีการ predict Bitcoin price นะครับ ว่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปแถวประมาณ 13 ล้าน เหรียญต่อ 1 Bitcoin นะเพื่อนแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ใช่ไหมใน ล่าสุดนะครับกับทาง CNBC นะครับเขาก็บอกตัว price ราคาตรงนี้ไว้เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสค่อนข้างสูงมากในอีกระยะเวลาประมาณ 20 กว่าปี 21 ปีที่เขาพูดไว้นะครับซึ่งก็มีการดราม่าใน Reddit ใน Twitter กันว่าเฮ้ยมันเกินไปไหมนะครับราคามันโอเวอร์เกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลองมาหารตัวเลขดูผมว่านั่งหารตัวเลขนั้นเพื่อนที่ ถ้าเราเอาสมมุติ 13 ใช่ไหมที่เขาบอกเนี่ย13 ล้านเนี่ย นะครับ13 ล้านหารด้วย 57,000แถวโซนเนี้ย นะครับที่เราอยู่เนาะก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปประมาณ 200 กว่า x อะ228 x นะครับซึ่งถ้าเราลองมาดูตัวกราฟนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมย้อนมาที่กราฟนิดนึงในฝั่ง Bitcoin นะเดี๋ยวจะลองคำนวณความน่าจะเป็นให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับ ในช่วง price ราคาที่มันแบบ bottom มากๆนะแถวโซนประมาณ 300 เหรียญอะไรเงี้ยนะครับแถวโซนประมาณ 300 200 500 แถวช่วงปี 2015 เนี่ย ก็ไม่มีใครคิดใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยโอ้โหมันจะขึ้นมาแถวประมาณ 70,000 ได้วะอะไรเงี้ยตอนนี้มันก็ดีดขึ้นมาถ้าเกิดเราลองดูจากภาพ week เนี่ย แถวประมาณ200เหรียญนะเพื่อนดู200 200นี่ด้านล่างนะตรงนี้แถวโซนนี้นะ ขึ้นมาแถวประมาณ 70,000 นะครับถ้าเกิดเราลองมาคำนวณดูเนี่ยคำนวณดู 70,000 นะสมมติราคา 70,000 หารด้วยอุ้ยเกิน หารด้วย สมมติ300แล้วกัน ปึ้ง เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าเท่า นึกออกใช่ไหม200กว่าเท่าพอๆกันเลยพอๆกับ 57,000 ขึ้นไป13 ล้านนะครับอันนี้ก็ ไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์กันพูดคุยกันหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมุติเราดูจาก ranking asset เนี่ยมันก็ทะลุทองมาอยู่ละทะลุทองมาอยู่ละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวดราม่านะณตอนนี้นะเพื่อนในตัว price ราคาคราวนี้มาดูกันในฝั่ง Goldman Sachs เขาก็บอกว่าเฮ้ย Bitcoin ยังแบบเป็น bear market อยู่นะครับที่จะปรับตัว drop ลงไปได้อีกนะเพื่อนอันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งขยับมาอันนี้เป็นเหตุผลแล้วกันที่ผมพูดคุยไปเมื่อวานรอบหนึ่งละก็คือเรื่องตัว บริษัทเอกชนในสหรัฐที่จะเข้ามาทำการ reserve นะเพื่อนนำเงินน่ะส่วนหนึ่งเนี่ยมัน 1.5% ในการ reserve เขาก็มีการ calculate คำนวณมาว่าเฮ้ยมันประมาณ10 billion นะครับตัว 10% ของบริษัทเอกชนในสหรัฐที่จะมา reserve Bitcoin ในช่วงเวลา 11 เดือนหลังจากนี้ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีแล้วกันอ่ะขยับมา นะครับทรัมป์กับทางคาเมรานะครับแฮร์ริสนะซึ่ง เขาก็มีการอัปเดตว่าถ้าเกิดสมมติทรัมป์เนี่ยมีการได้ใช่ไหมได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยบิตคอยน่าจะมีการ boost ขึ้นไปแถวโซนประมาณ 90,000 เหรียญแล้วก็ถ้าแฮร์ริสได้บิตคอยจะ drop ลงไปแถวประมาณ 30,000 นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันอยู่ซึ่งโพลตอนนี้มันก็ค่อนข้าง half half สูสีกันอยู่ นะฮะก็ถ้าใครคิดเห็นก็พิมพ์มาคุยเรื่องนี้หน่อยว่ามีเอฟเฟกกับตลาดขนาดนั้นไหมนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องเอฟเฟกพวกนี้เพราะมันชี้วัดได้ ไม่ค่อยเที่ยงตรงอะประมาณนั้นนะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของ long short liquidate นะครับ 30,000 กว่าคนพอร์ตแตกกันไปประมาณ100กว่าล้าน ซึ่งถ้ามาดูกันส่วนใหญ่น่าจะเป็นฝั่งขา short ก็ตอนนี้ราคาก็ยังสวิงออกข้างอยู่ นะฮะอ่ะโอเค ขยับมาในฝั่งของตัว September ก็ยังเหมือนเดิมนะเพื่อนติดลบอยู่ แล้วก็price ราคาของ BC นะตอนนี้ที่เทียบเป็นเงินบาทเนี่ยก็1.9 ล้านนะครับดีดมาชนของ1.9 ล้านนะเพื่อนดูเหมือนพยายามจะยืนได้นะในภาพย่อยนะครับเดี๋ยวจะไปเจาะกันนะครับ ซึ่งถ้ามาดูกันในฝั่ง Ethereum Spot ETF เนี่ย อัปเดตนะครับวันที่ 10 อัปเดตวันที่ 10เนี่ยก็บวกนะกลับมาบวกละนะครับแล้วก็ในฝั่ง Bitcoin Spot ETF ก็เริ่มกลับมาบวกนะเพื่อน อาจจะเริ่มมีแรงซื้อกลับมาจากรายใหญ่แล้วนะครับซึ่งถ้ามาดูกันในฝั่ง price ราคา zoom in เข้ามาดูในฝั่ง price ราคากันนิดนึงนะเมื่อกี้ไปดูในภาพใหญ่กันว่าเฮ้ย13 ล้านเนี่ยมันกี่ x นะ <laughs> ดูภาพ day ก่อนดูณปัจจุบันก่อนเลยกัน ในฝั่งภาพ week นั้นเพื่อนอีกประมาณ 4 วันจะปิดใช่ไหมซึ่งตอนนี้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยมันก็จะตัดกันด้วย แล้วตัวแท่งเทียนที่มันกดมาเป็น engulfing ตรงนี้นะครับมันยังส่งผลดันอยู่ นอกเสียจากนะครับอีกประมาณ 4 วันภาพ week มันจะดีดกลับขึ้นมายืนแถวประมาณ 61,000 ได้ อันนี้โอเคมันจะกลับไปเป็น bullish trend กลับไปเป็น bull run เหมือนช่วงก่อนหน้าที่แบบดีดขึ้นมาใช่ไหมแล้วตรงนี้มันดีดขึ้นมาปุ๊บมันล้างกลับลงมา ตรงนี้ก็ต้องล้างกลับขึ้นไปให้ได้ ถึงจะมีแรง นะครับในฝั่งของภาพ day นะเพื่อนลองดูกันนิดนึงภาพ day ดูเหมือนพยายามขึ้นมายืนโมเส้นค่าเฉลี่ยให้ได้นะครับดูเหมือนจะยืนให้ได้นะ แต่วันนี้ผมว่าน่าจะเป็นวันที่จะค่อนข้างชี้ทิศทางนิดนึงว่าถ้ายืนได้โอเคอาจจะมีแรงในการขึ้นต่อได้ แต่ถ้าก็ยืนไม่ได้กดลงมาเป็น engulfing ในภาพ day เนี่ยตรงนี้อาจจะส่งผลทำให้ราคา ดันลงไปต่อ อาจจะเป็นจุด target ที่เรารอกันอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาดูกันในฝั่งของ target เนี่ย target ล่างเลยโอเคอันนี้ target ค่อนข้างไกลมากก็มีเส้นขาวใช่ไหมเส้นขาวที่รออยู่ใกล้ๆแล้วก็ไกลๆเนี่ยแถวกล่องแดงกล่องแดงด้านล่าง ซึ่งผมคิดว่า percentage ในการลงไปกล่องแดงเลยอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเรามาดูกันในฝั่งของการปรับตัวในชุดนี้ ผมว่ามองเป็นลักษณะโครงสร้างอันนี้น่าจะสมเหตุสมผลมากกว่า ในการลงไปชุดหนึ่งแถวประมาณ 48,000 50,000อะไรเงี้ยก็จะใกล้ๆกับโซน demand zone ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกรอบการวิ่งที่เราคุยกันไว้ว่ามีโอกาสจะ drop ลงไปนะครับแถวด้านล่างได้ผมเลื่อนนิดนึงเมื่อกี้เลื่อนผิดนะครับนี่จะเลื่อนตรงนี้เนี่ยกรอบด้านล่างที่เป็นแนวรับของเขาอะ38,000แล้วก็แถวประมาณ 30,000นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่คิดว่ามี gap ในการลงแล้วกัน แล้วก็แถวโซนนี้น่าจะ Snowball ในภาพใหญ่ได้ค่อนข้างดีนะครับในฝั่ง wave 4นะ wave 4นะซึ่งใน part โรงเรียน wave สามารถไปเรียนเจาะลึกกันได้นะครับคราวนี้ในฝั่งของ trend line วันนี้ผมพูดกระตุกกระตุกนะเพื่อนเหนื่อยนิดนึงนะครับพอ trend line ในภาพเรียกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ยังสวิงอยู่ในกรอบนี้ซึ่ง target ก็ยังเป็นแถวโซนเดิม 46,000 40,000 ต้นๆเนี่ยนะครับแล้วก็แนวต้านก็ค่อนข้างบีบลงมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่แถวประมาณ 67,000 ถ้ามันสวิงกลับไปเนี่ยมันก็จะไปติดแถวโซนนี้เหมือนช่วงก่อนหน้าเนี่ยเห็นไหมมัน drop ลงมาปุ๊บมันสวิงกลับไปมันไม่ได้ trend line มันไม่ได้อยู่แถวโซนเดิมเพราะมันบีบบีบบีบลงมาเรื่อยๆเห็นไหมมันก็จะสวิงสวิงบีบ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 ลงมานะครับดังนั้น target เรายังมองไปแถวโซนนี้อยู่นะครับ 46,000 ถ้าไม่มีการเบรกภาพย่อยขึ้นไปนะครับซึ่งผมตีเส้นขาวไว้นะ เส้นขาวที่ผมตีเนี่ยนี่ตรงนี้ขยับนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นตัวแนวต้านนะครับอันนี้แถวประมาณ59,200นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าถ้าเบรกแถวโซนนี้ไปได้อาจจะโอเคกลับตัวแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังเบรกไม่ได้ก็ยังมีแรงกดดันบีบๆในการขายอยู่นะครับถัดมานะครับในฝั่งของภาพแนวนอนเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแนวรับแถวโซนประมาณ 51,000 แล้วก็ 39,000 ที่คิดว่าน่าจะเป็น2แนวรับที่น่า action มากๆไม่ว่าจะเป็นการ snowball การเก็บ spot การเก็บเอาคอยที่แบบเดือดๆหนักๆอะไรเงี้ยก็ผมว่าแถวโซนเนี้ย1จุดแล้วก็ด้านล่างอีก1จุดนะครับถัดมานะครับในฝั่งของ trend line ภาพใหญ่ trend line ภาพใหญ่เนี่ย เรายังมองเหมือนเดิมเลยก็ยังไม่ได้มีการ action อะไรเกิดขึ้นเพราะมันยังวิ่งอยู่ในกรอบ 55,000 56,000 57,000 อะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าสมมติดีดลงมาได้หรือว่ากดลงมาจนถึงด้านล่างเนี่ยจะเป็นโซนที่ค่อนข้างสวยมากนะครับขยับถัดมาในฝั่งของตัว SMC เนี่ยยังมองเป็น downtrend อยู่นะเพื่อนก็ยังไหลอยู่นะ break BOS แล้วก็โอเคเบรกลงมาอีกแล้วก็เบรกลงมาอีกซึ่งโซนที่น่าสนใจเลยคือโซนนี้ที่เป็นโซน L ถ้าเกิดใคร S ลงมาก็ TP ได้นะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ภาพ Day Divergence พอดีอะไรเงี้ยถ้าลงเร็วๆนะแต่ถ้าเกิดมันยืดเยื้อเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยมันจะยืดออกไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้ในฝั่ง RSI มันยืดออกไปแล้วก็ค่อยๆ drop เนี่ยมันจะทำให้ drop ได้แรงมากขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราดู RSI เนี่ย ตอนนี้เนี่ยตัวแนวที่เป็น RSI ต่ำสุดของเขาเนี่ยนะมันอยู่แถวโซนนี้ใช่ไหมโซนนี้นะ27แล้วก็มีแถวโซนประมาณ37ใช่ไหมถ้าว่าเรานึกภาพว่าถ้าสมมติมันออกข้างแบบเนี้ยออกข้างยื้อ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 แล้วก็ drop ลงมาเงี้ยอันเนี้ยมันจะทำให้ RSI มันฉีกแล้วแรงในการลงมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดรีบลงจะดีกว่าก็คือลงไป divergence เลยแล้วคนที่ follow ในฝั่ง S มาก็ TP แถวโซนนี้แล้วก็เริ่มกลับตัวในภาพ wave 4ละที่จะขึ้นอะไรแบบเนี้ยในส่วนตัวผมมองภาพนั้นนะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของดาวโจนส์กันบ้างดาวโจนส์ติดลบนิดหน่อย NASDAQ บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับน้ำมันลงต่อนะเพื่อนทะลุลงไปแล้วนะครับซึ่งตอนแรกมองว่าเฮ้ยน่าจะ sideway หรือเปล่าวะเพราะว่ามี divergence อยู่ป่ะตอนนี้ RSI ฉีกใช่ไหมเนี่ยฉีกลงไปแล้วคือพอมันฉีกปุ๊บมันก็จะเหนื่อยละเนี่ยคราวนี้ในฝั่งของน้ำมันเรามองเป็น downtrend ต่อละ นะครับเพราะว่ามันหลุดตัวแนวรับลงมาแล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยผมคือถ้าเกิดเป็นผมนะ มันอาจจะเล่นได้แถวอีกโซนนึงแหละแถวโซนเนี้ยนะครับแถวโซนเนี้ยกรอบแถวโซนเนี้ยนะครับที่จะเล่นฝั่งขาขึ้นนะแต่เราอาจจะรอ confirm ก็ได้ว่าเฮ้ยสมมติให้มันยืนได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ตัวภาพ RSI ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอาจจะรอเขายืนอย่างเงี้ยแล้วค่อยเบรกแล้วก็ค่อย follow buy แถวโซนเนี้ยน่าจะเหมาะสมมากกว่าที่จะเล่นขาขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังฟอร์มเป็น downtrend อยู่ ตอนแรกคิดว่าไอ้ sideway บอกว่ามันฉีกลงมาต่ออาจจะเป็น downtrend ต่อ นะครับในฝั่งดอลลาร์ดอลลาร์ก็ยัง sideway ไหมคือกรอบมันคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับน้ำมันเลย คราวนี้ถ้ามันออกข้างมันจะทำให้ตัว RSI มันยืดออกไป แล้วก็ new low ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิด drop ลงมาอีกทีนึง divergence เลยเร็วๆ โอเคแล้วค่อยสวิงกลับไปก็จะดีกว่า เพราะว่ากรอบในฝั่งดอลลาร์มันจะมีแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญแถวประมาณ 100นะ99.6 อะไรแถวโซนนั้นนะครับก็รอดูกัน ในฝั่งของตลาด ทองกันบ้างมาดูทองกันหน่อยนะครับ ทองตอนนี้ wait and see ผมรอ มันวิ่งค่อนข้างที่จะลอยชุดอะผมว่ามันลอยชุดหนึ่งแล้วก็ดูค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงนะครับโซนนี้มันจะ sideway ยึกยักวิ่งในกรอบเล็กๆอะเทรดยากช่วงนี้นะครับ คือให้ดีเลยคือขึ้นไป new high แล้วก็ทำแบบลักษณะค่อนข้าง bullish นิดนึงหลอกๆนิดนึงแล้วก็คือเทรนด์ชุดนี้มัน weak นะครับถ้าปิดภาพ day แถวโซนนี้ได้ประมาณวัน 2 วันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบมี divergence ใหญ่ๆเบิ่มๆมีพวก doji มีพวกการสวิงขึ้นไปให้คนแบบพอร์ตระเบิดในฝั่งขา S กันก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อย entry หรือว่ารอหลุดก็ได้ถ้าเกิดเล็บ safe เนี่ยก็รอหลุดกรอบตัว ending ตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติ อยากรีบแบบก็ผมว่าแถวโซนนี้ก็น่าเก็บได้ตามฝั่งขา S นะไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมว่าค่อนข้างสวยมากๆนะครับในกรอบของการเทรดทองนะครับก็เรียกว่าเป็นกรอบที่ผมเทรดบ่อยๆ แล้วก็ ไม่ค่อยแพ้แล้วกันในฝั่งของ ending เทรดไม่ยาก เพราะว่าพอมันวิ่งมาแล้วปุ๊บมันเทรนมัน weak มันอ่อนใช่ไหมแล้วก็มาทำ divergence ด้านบน แล้วก็หลุดเทรนลงมา หรือว่าอ่ะหลุดรอก่อนแล้ว correction มาค่อย follow S ก็ได้หรือว่าแบบอยากจะรีบ S ก็ด้านบนเลยได้ไม้หนึ่ง นะครับดังนั้นเนี่ย wait and see รออยู่ นะครับแล้วอาจจะหาจุด TP แบบจุดที่เขา drop ลงมา correction เจอพวกแนวรับพวกเนี้ยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกัน ก็สามารถเข้ามาตามแจมกันได้นะเพื่อนใน Discord นะครับในห้องตัว XM Signal นะก็มีทั้งพี่สินพี่ตังผมเนี่ยที่อัปเดตมุมมองการเทรดอยู่แล้วก็มีพี่วินด้วยที่อัปเดตในเรื่องการเทรด Silver นะครับสามารถเข้ามากรอก UID ได้เลยในห้อง XM Member นะครับแล้วก็ตัวเว็บ3 Signal ก็จะมีพี่น็อตมีผมนะครับที่อัปเดตมุมมองการเทรดตอนนี้เราก็ค้าง position ในฝั่ง OP OP รู้สึกว่าจะกลับมาแถวเท่าทุนแล้วนะ ดาวๆนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับก็สามารถเข้ามาตามแจมในฝั่งเว็บ3 Member ได้ ตอนนี้ก็wait and see รอภาพย่อยเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ snowball ชุดใหญ่หลังจากนี้ผมก็รออยู่ในฝั่งของ BC นะครับอ่ะคราวนี้มาเจาะกันในฝั่งของตัวเอาคอยบ้างใน OP กลับมาแถวโซนทุนละ เห็นไหมลงไปไม่โดน SL นะครับซึ่งเราบอกว่าตัวพวกนี้มันไม่ควรหลุด low ที่เป็นการยกมารอบนี้นะครับคือถ้าเกิดมันไม่หลุดเนี่ยแล้วมันพยายามยกต่อเนี่ยแล้วมัน break high ขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกถึงการที่เฮ้ย ฉันไม่ตายนะประมาณนั้นในรอบนี้นะแล้วก็ Bitcoin อาจจะค่อยๆดีดหรือว่ามีการย่อพวกนี้มันขึ้นไปแล้วมันก็จะย่อเบาละ นึกออกไหมคือมันย่อไงมันก็ไม่กลับมาหลุดตรงเนี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็ไม่กลับมาหลุดแถวโซนเนี้ยแถวโซนเนี้ยที่เป็นโซน low ของเขาเนี่ยซึ่งถ้ามันกระชากขึ้นมาเดี๋ยวผมเลื่อน SL ขึ้นมาอีกจะกระชากต่อผมก็เลื่อน SL ขึ้นมาอีกสมมติมันกระชากขึ้นมาแล้วมันย่อผมก็เลื่อน SL ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะเพื่อนซึ่งตัวที่โดน SL ไปรู้สึกว่าโดนไป2ตัว2-3ตัว2ตัวนะก็จะมี TIA มี PYTH มี Shiba นะครับแต่ตัวที่ยังรอดอยู่ก็จะมี OP WLD เนี่ยยังไม่โดนนะ WLD เรา zoom in เข้าไปตัวกราฟมันแบบลงมาหนักมากๆนะครับเนี่ยยังไม่โดนเหมือนกันซึ่งลงมาจากภาพใหญ่ปูดลงมาค่อนข้างไกลเลยเราก็มาหาจังหวะการเทรดแถวโซนเนี่ยที่ค่อนข้างได้เปรียบและ downside ค่อนข้างต่ำนะครับ WIF ด้วย WIF อีกตัวนึงก็ยืนได้ไหม เนี่ยเห็นไหมคือ Bitcoin ยังไม่ยืนเลยนะไอตัวพวกนี้มันต้องพยายามกลับมายืนให้ได้ก่อนนึกออกป่ะแล้วก็กระชากขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก่อนเพราะถ้าเกิด Bitcoin ย่อไป divergence ปุ๊บเนี่ยตัวพวกนี้มันจะ correction เฉยๆไงนึกออกใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นความได้เปรียบของการที่เราเข้าไปแล้วก็ bet กับ low ของมันนะครับอ่ะถัดมานะครับตัวที่เรายังมองว่ามีโอกาสที่ drop ลงต่อได้คือ TON นะมัน TON ก็ยังฟอร์มตัวเป็น downtrend ที่ชุดที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วก็CRV ที่เป็นตัวที่ make new low ลงมานะครับแล้วก็ตัวที่เฮ้ยผมนั่งเห็นมันมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะเมื่อวันก่อนที่แบบมันดันขึ้นมาในเวโลเนี่ยเห็นไหม โอ้ลงไปละจะหาจังหวะการ S อยู่นะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมมันติดกับโซนแนวต้านเนี่ยนะครับวันนั้นเพื่อนถามมาเวโลน่าซื้อไหมผมบอกว่าเฮ้ยตัวพวกนี้ที่มัน new low เนี่ยมันไม่น่าซื้อมัน new low มาใช่ไหม new low ลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดมันมีการ correction ขึ้นมาแล้วมันมีสัญญาณพวก divergence อย่างเงี้ยอย่างแบบเนี้ย divergence อย่างเงี้ยเราก็ต้องหาจังหวะในการ short มันนะเพราะว่าเราจะได้เรียกว่าระยะค่อนข้างเบิ่มอย่างตรงเนี้ย ในภาพย่อยจะมี divergence หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปเจาะดูแต่ในมุมมองผมคิดว่ามันติดแนวต้านละตรงนี้ก็น่า S มากกดลงมาละ นะครับตัวพวกนี้มันเป็นตัวที่เราไม่ควรไป follow L นะเพื่อนควรที่จะ follow S เพราะว่ามัน new low ในภาพใหญ่มานะครับก็เรามาระวังกันเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆกันเรื่อยๆใน Discord ครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็พูดคุยกันถึงการดราม่าล่าสุดตัว price ราคาที่ MicroStrategy ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC นะเพื่อนเขามอง target ไปที่ประมาณ 13 ล้านเหรียญซึ่ง 21 ปีนะถ้าเกิด 13 ล้านเหรียญปีหน้านี่คงแบบโดนด่าหนักๆเลยแต่อันนี้เขาบอกว่า 21 ปีโอเคก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับซึ่งถ้าเราลองไปดูตอนช่วง 300 เหรียญขึ้นมา 70,000 เนี่ยมันก็ 200 กว่า x 300 กว่า x นะถ้าแถวประมาณ 57,000 ขึ้นไป 13 ล้านก็ประมาณ 200 300x เหมือนกันนะครับไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับถ้าใครที่ยังใช้งานในเช่นหน้าต่างไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเมื่อที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ